รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็แนบหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆจะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน
Do you believe everything that you read, everything that you see on the set?
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราฝันให้ไกล
ไปให้ถึง
วันนี้นะครับผมจะพาน้องๆเนี่ยนะครับมารู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งครับที่ทำตามความฝันของตัวเองแล้วก็ตามความฝันของคุณแม่ได้สำเร็จครับ
ครับผมและผู้ชายคนนี้เลยนะฮะที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะฮะดังไกลระดับโลกเลยครับผม
เขาจะเป็นใครไปพูดคุยกับเขากันครับ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้นะครับผมเรามานั่งอยู่กับผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยาแล้วนะครับผมขอต้อนรับคุณกัมพลตันสัจจาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณอาผมได้ข่าวมาครับว่าสวนนงนุชเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในสิบของสวนพฤกษศาสตร์ที่สวยสุดในโลกและเป็นสวนที่ริเริ่มโดยคนไทยเนี่ยจริงหรือเปล่าคุณอา
คนเขาบอกอย่างนั้นนะครับว่าเราควรจะสวยอยู่ในหนึ่งในสิบ
ครับ ครับ
ใช่ครับ
แล้วที่มาที่ไปนี่เป็นไปมายังไงครับ
เริ่มต้นยังไงเป็นมายังไงครับ
ครับก็เริ่มเริ่มด้วยคุณแม่นะครับท่าน
ครับ
มีสวนมะพร้าวกับสวนมะม่วง
ครับ
ครับ
ท่านไปเที่ยวต่างประเทศนะสิงคโปร์อินโดนีเซียดูสวนพุทธศาสตร์มากลับมาบ้านก็อยากจะทำสวน
ครับ
สวยบ้าง
คือเกิดไอเดียว่าอย่างนั้น
ใช่ครับ
ไอเดียอยากทำสวนพฤกษศาสตร์บ้าง
อันนี้ประมาณเกือบสามสิบปีแล้วครับ
ครับ
นะท่านก็เริ่ม แต่ว่าผมก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่า มันไม่ใช่ธุรกิจการค้า
ครับ
นะครับมันเป็นมันเป็นสวนที่ทั่วไปเนี่ยจะไม่ใช่รัฐบาลทำ
ฮะ
ครับ
ก็เป็นองค์กรที่มีเงินเหลือ เข้ามาทำสวน
ฮะ
ครับผม
นะครับ แต่คุณแม่ท่านก็
อ่า
อย่างผู้ใหญ่ทั่วไปครับดื้อท่านก็ทำเลย
ครับ
ฮะ
เอาคุณอาแล้วตอนนั้นคุณอาไม่ได้ชอบแล้วทำไมอยู่ดีมาเป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของไร่เป็นแบบพันๆไร่ขนาดนี้ครับ
สงสัยอยู่เหมือนกันครับว่าเข้ามารับช่วงต่อตอนไหน
อยู่ดีพลิกพลิกมาได้ยังไง
ก็หลังจากห้าปีนะครับ
ครับ
คุณแม่ก็บอกมันไม่มีใครมาดูแลที่นี่ ท่านก็เลยผมสามคนพี่น้องท่านก็เลยเลือกผมว่าให้ให้มาทำที่นี่แล้วกัน
อืม
ครับ
ก็ต้องมาทำ
อืม
แล้วตอนนั้นคุณอาทำอะไรก่อนครับก่อนก่อนที่จะเข้ามารับช่วงต่อจากการดูแลกิจการจากคุณแม่ครับ
ก็ผมสามคนทำโรงหนังกันอยู่
โรงหนังเหรอฮะ
ครับถ้าไปถามตอนแรกอ่ะมันไม่สนุกหรอกครับ
ครับ ครับ
แต่ว่ามันอยู่ที่เราต้องปรับตัวครับในเมื่อว่า
อืม
คุณแม่ให้มาทำแล้ว
ครับ
ครับก็ไม่มีทางเลือก
ฮะ
ก็ต้องปรับตัวให้ ให้สนุกและให้ชอบมันให้ได้
ทราบมาว่าที่นี่นะฮะสวนนงนุชมีโครงการหลายโครงการด้วยกันที่เด่นๆนี้ก็เป็นเรื่องของเอ่อเข้าค่ายลูกเสือนะครับผมแล้วก็โครงการลดโลกร้อนครับผมอยากให้คุณอาอธิบายสักนิดนึงครับว่าแต่ละโครงการเป็นมายังไงครับ
คืองี้ครับออพอเรามีสวนขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็คำนึงถึงว่าหน้าที่ของภูมิศาสตร์เนี่ย
ครับ
คือเราต้องฝึกคนเนี่ยให้ รักต้นไม้
อืม
ครับให้เข้าใจเรื่องโลกร้อนนะครับว่ามันมาจากอะไรยังไง
ฮะ ครับ
ดังนั้นผมเองก็คิดว่า คนที่เราควรจะสอนมากที่สุดเนี่ยคือเยาวชน
ครับ
นะครับรุ่นใหม่ๆเนี่ยนั้นเราก็มีโครงการว่าทำยังไงให้นักเรียนมาทีนี้สิ่งที่เราได้เปรียบเนี่ยคือเด็กมาอยู่ค่ายลูกเสือเนี่ยเขาก็สามารถลงไปเที่ยวสวนได้
อืม ครับ
เขาเขาก็เกิดความสนุกสนาน
ครับ
อืม
เกิดความรักต้นไม้โดยเขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้
ครับ
เพราะเขาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่ ไม่เหมือนที่อื่นเขา
ครับ
ก็คือคุณอาก็สนุกกับการทำงานตรงจุดนี้ไปด้วยใช่ไหมฮะและเห็นบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้รับรางวัลระดับโลกด้วยของสวนนงนุชที่ไปจัดสวนในระดับโลกด้วยใช่ไหมฮะ
อืม ฮะ
เป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคุณอาประสบการณ์
อย่างนี้ครับคือเราเราเป็นสวนหนึ่งในโลกแล้วนะครับเราก็มองดูว่าประเทศไหนเนี่ย
ครับ
เป็นประเทศที่เขาชอบสวนมากที่สุดประเทศอังกฤษเนี่ย
ครับ
ครับ
คือหนึ่งในนั้น
อืม
และคุณแม่เองท่านก็ฝันถึงงานที่มีชื่อที่สุดในอังกฤษอ่ะ
ครับ
ครับผม
เขาปีหนึ่งเขาจะมีเจ็ดครั้งแต่ที่มีชื่อที่สุดเนี่ยก็คืองาน Chelsea Flower Show
อ๋อ
นะครับก็เลยหลังจากนั้นก็เลยสมัครเข้าไป
ครับ
ครับโดยที่ว่าอันเนี้ยผมรู้เป็นความฝันของคุณแม่
อืม
ท่านก็อยากจะให้ ชาวอังกฤษหรือคนในโลกเนี่ยได้รู้จักเราและงานนี้เป็นงานที่เขาโฆษณามากมายก่ายกองในประเทศของเขา
ครับ
และนักจัดสวนหรือนั่นก็ถือว่าเป็นงานเหมือนออสการ์
ครับ
คือต้องไปงานนี้ให้ได้เพื่อจะได้รางวัลอันนี้กลับมาเพื่อเป็นการประกาศนียบัตร
ครับ
ที่มีคุณค่าแก่ชีวิตหรืออะไรของงานของเขาครับ
ครับผม ที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมการที่คุณอานะฮะได้ไปสร้างชื่อเสียงระดับประเทศนะครับไม่ได้แค่ปีเดียวนะครับพี่ฟอย
อืม
สองปีติดนะพี่นะโอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดมากอยากให้คุณอาเล่าเล่าเล่าความรู้สึกประทับใจตอนนั้นนิดนึงครับว่า เราสามารถไปรักษาแชมป์มาได้ด้วย
คือครับงานนี้นะครับมันคนอาจจะเข้าใจไม่ถูกนักคืออย่างนี้ครับมันไม่ใช่ว่าทั้งหมดทั้งงานเนี่ยมันมีที่หนึ่งอยู่คนเดียวนะครับมันเป็นงานที่
ครับ อืม
มี standard ที่สูงมาก
ครับ
สำหรับคนอังกฤษนะฮะถ้าเผื่อว่าคุณทำได้
ครับ
standard ของเขา
ครับ
คุณถึงจะได้ gold medal กลับมา
อื มซึ่งเราก็ได้รางวัลเหรียญทองกลับมา
ใช่ครับ
แอบรู้มานะฮะว่ามีควีนมาด้วย
ครับท่านเสด็จ
อ่า
ทุกปีนะครับที่ท่านเรนจ์
ครับผม
มีอยู่สองปีที่ท่านไม่ว่างปีหนึ่งไปอเมริกาอีกปีผมจำไม่ได้ว่าท่านไปไหน
ผม
ก็ท่านมาทุกปี
อืม
และปีนี้ก็โชคดีท่าน เจาะจงมาดูบูธของเราด้วยนะครับก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งขอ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 งเราเลยนะครับ
โอ้ อืม ผม
ผมก็ได้เชิญท่านทูตเนี่ยมาช่วยรับเสด็จท่านด้วยเพราะถือว่าเป็นเกียรติยศของประเทศเราเหมือนกัน
เรา ครับ
ครับ
อืม
แล้วคุณอามีวิธีการเตรียมตัวยังไงครับให้ได้รางวัลระดับประเทศระดับโลกขนาดนี้ครับ
คือหนึ่งผมต้องไปศึกษาว่าจริงๆเขาต้องการอะไร
ครับ
ครับ
นะฮะว่า standard ที่ดีของเขาเนี่ยคืออะไร
ครับ
อืม
บางครั้งเนี่ยเขาก็เพียงแต่พูด กฎข้อบังคับเขาเท่านั้นเองแต่ที่จริงข้างในมันมากกว่านั้นเยอะ
ครับ
ผมก็ไปถามคนต่างๆที่เขามาแข่งว่าจริงๆเนี่ยเขามองอะไรกันอยู่
คือก็ไปถามเขาตรงๆเลย
อืม
ถามนะคนที่แข่งกันทั่วไป
ครับผม
ครับ
นะครับเพื่อนๆบูธต่างๆหาข้อมูลกันเองครับ
ก็หาข้อมูลกันเองแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน คุณอาครับ
และเราก็ระวังให้ดีที่สุด
เอออย่างนี้เนี่ยเวลาเราเข้าไปถามเขาเนี่ยเราจะมีความรู้สึกไหมฮะว่าลึกๆแบบเฮ้ยถ้าเกิดเราเข้าไปถามเขาเราจะดูเป็นไม่เป็นผู้ไม่เชี่ยวชาญหรือเปล่าหรือว่าเขาจะดูถูกเราไหมอะไรอย่างเงี้ยครับคุณอา
ผมว่าคนฉลาดเนี่ยคือคนที่ถามนะครับ
อืม
คืออย่าคิดว่าเราเก่งทุกอย่างดีครับ
ครับ
ผมผมพูดเสมอว่า คนเราไม่จำเป็นต้องเป็น
ครับ
แต่เราใช้คนที่เก่ง
อืม
หรือปรึกษาคนที่เก่งแล้วก็เอาความเชื่อมั่นหรือความคิดของเขาเนี่ยมาใช้ของเรานั่นแหละเราคือคนเก่งแต่ไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่าง
อ่า โอ้ นี่น้องๆฟังไว้เลยนะครับเพราะว่าเนี่ยน้องๆบางคนนะครับเวลานั่งเรียนในห้องอย่างนี้จะอายครับบางทีไม่รู้ไม่กล้าถามคุณครูไม่กล้าถามเพื่อนๆนะฮะนี่ดูตัวอย่างจากคุณอาเลยนะครับว่าคุณอาเนี่ยช่างคิดช่างถามช่างซักนะฮะจนในที่สุดคุณอาก็ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ
อ่า
นอกจากช่างถามแล้วเนี่ยคุณอายังมีการเตรียมตัวที่พร้อมอยู่ตลอดเวลาแล้วเมื่อถึงโอกาสเนี่ยคุณอาก็คว้าโอกาสนั้นไปด้วยเหมือนอย่างรางวัลที่เพิ่งได้มาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วอย่างปีนี้เรามีการเตรียมตัวอะไรที่มากขึ้นกว่าปีที่แล้วไหมฮะ
ผมเชิญชวน partner ใหม่
ครับ
ครับปีนี้พัทยากับผมไปด้วยกัน
อืม
นะครับเราสองคนเนี่ยเป็นองค์กรที่ คิดว่าก็น่าจะเป็น represent ประเทศไทยได้
ครับ
สวนที่สวยเนี่ยนะครับทุกมุมที่เรามองเนี่ย ต้องตัดออกมาแล้วมันเป็นเฟรมรูปที่สวยได้
คือเรียกได้ว่าสวยทุกมุมมอง
ครับ
ใช่ครับ
ครับผม
โอ้คุณอาคุณอาจัดสวนในระดับโลกขนาดนี้เนี่ยแล้วเห็นบอกว่าที่สวนนงนุชเนี่ยรับจัดสวนด้วย
ครับ
อย่างนี้นะคิดราคาแพงไหมฮะเป็นแสนไหมฮะคุณอา
โหให้ผมเดานะคุณเผลอๆเหยียบหลักล้านนะ
ใช่เพราะว่าได้รางวัลระดับโลกนะฮะปีที่แล้วมาเพิ่งคว้าแชมป์ไป
อ๋อ การันตีมากมาย
ครับนั่นที่คนทั่วไปคิด
ครับผม
แต่ที่จริงเราเราทำสวนเนี่ยราคาเราเนี่ยทำตั้งแต่หลักหมื่นขึ้นไปเขาเสียเงินแล้วต้องมีอะไรดีๆและแปลกๆออกมาให้ได้
อืม
นี่เรามองในฐานะว่าเราเป็นเราเป็นคนทำและเราก็เป็นเจ้าของในคนเดียวกัน
ครับ คือทุกวันนี้ธุรกิจการจัดสวนนี่มีเยอะแยะมากใช่ไหมครับคุณอา แต่ว่าจะทำยังไงให้มันแตกต่างจากคนอื่น นั่นคือการคิดนอกกรอบด้วยใช่หรือเปล่าครับ
ไอ้เรื่องนอกกรอบเนี่ยนะครับผมว่ามันมันเป็นมันเป็น concept ที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อเราคิดในกรอบเนี่ยคนคิดในกรอบนี่เยอะมากเลย
ครับ
ครับ
เราไปแข่งกับเขาเหนื่อย
อืม ครับ
คิดนอกกรอบเนี่ยไม่ค่อยมีคนคิด
ครับ
ฮะ
ดังนั้นเราโอกาสที่จะชนะเขามากกว่า
ครับ
อืม
นะครับผมก็เลยเดินมาจะคิดนอกกรอบแทบไม่งั้น
แล้วเรื่องของการค้นหาตัวตนเลยครับคุณอาเพราะว่าอ่าอย่างการที่จะ ประสบความสำเร็จได้เนาะอย่างหนึ่งมันต้องยอมรับนะครับว่าเราจะต้องอาจจะต้องมีหาเอกลักษณ์เป็นของตัวเองหรือเปล่าคุณอามีวิธีการยังไงในการที่จะค้นหาเอกลักษณ์แล้วก็รู้ว่าเออเราเหมาะกับแบบไหนหรือว่าในแต่ละสถานที่ในแต่ละสวนเหมาะกับยังไงครับ
คืองี้ครับคือผมเองเนี่ยเอกลักษณ์ของสวนนงนุชเนี่ยนะครับคือเราเป็นสวนพุทธศาสตร์
ครับ ครับ
เราผลิตไม้ของเราเองนะครับไม้ที่เราผลิตเนี่ยคือไม้ที่เราพยายามที่ชาวบ้านก็ไม่มี
ครับ
หรือมีน้อยนะครับ ตอนนี้ ในตลาดเนี่ยเขาจะมีไม้ส่วนใหญ่ที่นักออกแบบนี้รู้จัก เพราะถ้าเกิดมีไม้ใหม่ๆนักออกแบบไม่รู้จักเขาก็ขายไม่ได้
อืม
ดังนั้นผมก็ไปตรงข้ามเลย
ครับผม
นักออกแบบไม่รู้จักต้นไม้อะไรผมจะใช้ต้นไม้นั้น
อืม
ทำให้งานของผมเนี่ยเมื่อใส่เข้าไปแล้วมันจะดู ดีกว่าและเหนือกว่านี่คือการคิดนอกกรอบที่พูดกันเมื่อกี้นะครับ
อืมครับผม
ก็เท่ากับว่าไม้ของผมเนี่ย จะเรียกว่าล็อกสเปคก็อาจจะล็อกสเปคก็ได้
ครับ
นะแต่ที่จริงมันไม่ใช่
ครับ
มันคือไม้ที่ผมหามาแล้วมารวบรวมในสวนนงนุช
ครับ
แล้วเราก็ผลิตออกมาแล้วเอามาใช้ในการจัดสวน
ครับผม
บางต้นก็ประสบความสำเร็จบางต้นก็ไม่ประสบความสำเร็จผมก็แบ็คลิสต์มันไป
ครับ
ครับผม
ดังนั้นเราก็มีไม้ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆทุกๆปี
ครับผมอ่ะตะกี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องของการหาเอกลักษณ์นะครับผม
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
大家好สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการฝันให้ไกลไปให้ถึง และช่วงนี้ก็คือช่วงสุภาษิตจีนกับโจหมิงเซี่ยวันนี้หมิงเซี่ยก็มีสุภาษิตจีนเสริมสร้างแรงบันดาลใจมาฝากกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เสนอว่า好手难挡四面风好手难挡四面风การมีฝีมือดี ใช่ว่าจะต้านทานแรงลมทั้งสี่ด้าน การมีฝีมือดี ใช่ว่าจะต้านทานแรงลมทั้งสี่ด้าน มีความหมายภาษาไทยว่า การที่เราทำสิ่งใด เราเป็นผู้เก่งกาจเป็นผู้มีความสามารถเพียงคนเดียวนั้นไม่ได้ จะต้องอาศัยความร่วมมือกันของคนในกลุ่มและคนในชาติ ปัญหาก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าเซี่ยเซี่ยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ